อันยองฮาเซโย มาออกกำลังกายจ้า ไม่มีงานทำ มาอุนดง มาสามคน ยายบอยนำหน้าเพื่อน อาหลิวอยู่หลัง ยายบอยใส่ฮอดถุงมือสู <laughs> พู้นน่ะบรรยากาศจ้า ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ผู้เฒ่าก็มาออกกำลังกายบ้านอันนี้ เขาเจ้า 4-5 ทุ่มก็บ่หลับบ่นอนเด้พู้น พู้น มื้อนี้ติดลบอยู่บ่หลิว พู้นเสียงนกเป็ด เจ็บขานี่ <laughs> พู้น ยายบอยจ้ำเอาจ้ำเอาสู <laughs> เพิ่นก็สิว่าเพิ่นคักอยู่ <laughs> ป๊าด เธอมีสี่ห้าโตพู้นน่ะหลิว หกโตพู้น นกเป็ดจ้า พู้น นกเป็ด ช่วงนี้ไม่มีงานจะหยุด 3 เดือน ต้องออกกำลังกายแล้วก็กินแล้วก็นอน ช่วงหน้างานก็สู้งาน เบิ่งสูทออกกำลังกายเจ๊บอย <laughs> อุ้ย คลองนี่สวยๆ เลยจ้ะ พู้นคลองให้ข้ามน้ำ ยายบอยขอดูชุดออกกำลังกายหน่อย ใส่เสื้อกี่ตัวคะ ไหน เอาพึ่งมาพี่แป๊บนึง หันหน้ามาค่ะหน่อยค่ะ ขอหนึ่งรูป <laughs> แล้วเร็ว
ฮะ
ใส่
มันหนาว กินแล้วนอนแล้วก็เกิดกรดไหลย้อน 2 มื้อ นอนก็บ่
ฉันบอกแล้วให้ต้องมาออกกำลังกาย
นอนก็บ่ได้
เธอออกมันก็ต้องมาใส่ชุดจังซี่ล่ะ เห็นบ่
พู้น
คันอยู่เฮือนมันก็ใส่ชุด
เอาเธอ
เกงขาสั้น
ป๊าดสู
อีหลี สัตว์ตั้งใจมาก เพราะว่าฉัน
มันก็เป็นตามา
จุหลาย กินหยังก็บ่ได้ กินก็กินได้หน่อย
ยายบอยหันหน้ามาในไกลริวนะ ริว
มันแบบโพด
เธอหันมาอีก ริวเอามาไหม เออ ป๊าด มื้ออื่นสิย่างไปฮอดไส
สิไปก็บอกเด้อ สิได้อาบน้ำบ่
เลี้ยวๆ มื้ออื่นเราย่างไปทางกระเช้านะยายบอย กระเช้าลอยฟ้า
คือว่าสิไปย่างไปบ้านพี่ตู่
เออ เออ ฉันก็ลืม
กระเช้ามันก็ต้องไปพุ้นแล้ว สะพานโค้งมันกินกาแฟ
เออ พวกฉันเคยไปมาแล้ว ไป
หม่องที่เฮาไปตบจักจั่นเลยไปพุ้นดอกกระเช้า
มื้ออื่นคือว่าสิไปบ้านพี่ตู่
ไปจักโมง
เอาละนัดจักโมง ละนัดเที่ยงบ่
ว่ากินข้าวเที่ยง
เที่ยงกับเที่ยงเหรอ
สิย่างไปบ่
เออ
ย่างก็ไปมาออกว่าแม่นแต่ 9 โมงครึ่ง ชั่วโมงหนึ่งสิได้เพื่อจะฮอด
บ่จัดเด้อจ้า เธอไปก็ได้ซับกันคือเก่าที่
เท่านั้นตัว กับเฮาบ่ คันแม่นเฮาเฮ็ดงานอีหลีน่ะก็มันก็บ่กินอยู่แล้ว
เที่ยงเหรอ
เออ
เฮาก็ไป
แต่ก็กำลังรักษาที่สะดวก แต่ว่าสิไปพาสักยานจะได้มานอนเบรกมา
เฮาก็ตื่น 10 โมง
ดี เฮาก็คือบ่ออกมาพ้อกัน 5 โมง
เอ้ย ก็ 5 โมงไง ก็ 10 โมง คนสิเฮ็ดงานเลย
ออกกำลังกายจ้ะ เธอว่ายายเรียมสิไปบ่ ยายบอยว่าบ่ แล้วย้านเฮาทวงเงิน
ย้านแล้วก็บ่
ยายไก่น่ะสิบอก
บอกให้ก็บ่ไป ถึงปีแล้วก็เอาเงินให้พี่ตู่ 50,000 วันที่ 18
กะซั้นแล้วก็อัน
โทรไปถามเบิ่ง
เธอเลยเธอ
โทรไปโลดดิ
เออ พอนะ เปิดลำโพง หันสิฟังแล้วเว้ากับเธอ บ่ติดบ่
มาสาโทษนะนี่
ปิดเครื่องนี้บ่ อุ้ย คือติดสายบ่ จักหน่อยค่อยกดใหม่
ติดสายอันนี้
บ่ปิดดอก
คันปิดเที่ยง คันปิดเครื่องนี่คือตาดำก็อย่าเรียมรู้ว่ายามเพิ่นปิดเครื่องแล้วว่าเป็นหยังโทรศัพท์คือก่อแล้วว่ะ อันนั้นปิดเครื่องอีก
แต่อย่าหัวอะไรสิ มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะจ๊ะ ใครสนใจเข้าห้องน้ำ
ย่างกับแกงแขนเลย
ฝั่งนี้เป็นของจักรยาน ฝั่งนี้เป็นทางเดินของมนุษย์
<laughs>
ไปออกกำลังกายพักกันเมียก่อนจะบาด ไปโยกหน้าโยกหลังก่อน มีที่ให้ยืดเส้นยืดสายด้วยนะคะ ผู้ใดมาปั่นหิมะไว้นี่สู
เขาก็ตากเป็ดจะยังละลายนั่นเลย
เธอ มันเป็นมุดน้ำบ่นะ คือปลา
เป็นเหรอเนาะ
อ่ะ มันคือมุดโดนแท้
เอ้า มันก็สิไปสวน
พู้นน่ะ โอ้ มันมุดอีหลี เธอไปโยกอันนั้นจักบาทก่อน คุณมีหม่องให้อัน โยกออกกำลังกายพร้อม อากาศมื้อนี้บ่ติดลบ -1 รึลบ ฮอดลบบ่บุ พู้น
ก็บอกเขาเจ้าแน่ว่าอีกเครื่องนึงมันเป็นน้ำแข็ง
อีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำแข็ง อีกครึ่งหนึ่งเป็นน้ำ บ้านอันนี้เขาจะใส่ใจการออกกำลังกายมากที่สุด
มันเป็นจั่งใดจั่งย่างมันหนาวกะด้อ
เหมือนจะเข้าใจเด้อ
ฝั่งพู้นมันหนาว มันบ่มีแดด คนก็บ่ค่อยย่าง เขาสิย่างฝั่งนี้พู้น นำถนน ทางออกกำลังกาย
เอามันหอดเข้าดงตัวนี้
ฮะ
เข้าดง
ฮอดสุขซะดงละ
เพราะว่าที่นี่ก็เป็นประมาณจากผู้ใหญ่ตลาดเนาะ
เดี๋ยวแต่ก็
โอ้
ย่างมันคราวเดียว พอกันย่างบ่มีไปเต้น
เออย่างไปหาผู้เฒ่าเขาก็ย่างไปเล่นไปฟังเพลงไป เขาบ่ได้ไป อั่น
เบิ่งอันเมียตาดำในยางเขาส่งตัวมันแข็ง
เพราะว่าบ้านอันนี้เขาอยู่ไผอยู่มันเขาบ่ซุมกัน
เมียตาดำในยางไว้
ไม่คบปะสังสรรค์แล้วแต่ไทสิเป็นสิตาย อยู่ไผอยู่มันเนาะหลิว ชีวิตไผชีวิตมัน
พวกเขาเลย เฝ้าได้เกิดในกระเป๋าเกิดว่า
เธอมันเป็นตาใส่แว่นดำคือเขาเจ้าอยู่เด้อ แดดแรงแรงมันได้หยีตา
เขาก็ยังว่าจะไปหยิบแบบ
ยายบอยย่างหม้องก้อนหินเป็นตะปุ่มตะป่ำแหน่นวดตีน
แล้วก็ยางแล้วมันสิมือ
สิมื่นแล้ว สิมื่นเด้อนี่
มื่นอยู่บ่
มื่น
อย่าเพิ่งข้อยลองมันก่อนเด้อ นี่หม้องนี้มันเป็นให้นวดตีน
มื่นเด้อ
บ่มื่นบ่มื่นมัน อุ๊ยอุ๊ยดีดี อันนี้หม้องให้นวดตีนจ้ะ เป็นก้อนหิน
ยางไปเรียนคนละก่อน
เออเธอมุบมุบดีดี
แล้วก็ไปที่มาก่อนเห็นแล้วเขา
อันนี้พื้นหม้องนวด นวดตีน
ปลูกดอกไม้ใหม่บ่เนี่ยเขาก็ได้มาออกแต่เขาบ่มีด้วยเนาะ
แม่ใหญ่อันนั้นหั้นย่างเตะหิมะพู้นเธอ
แล้วของเราดี
อ้ายหลิวคือบ่ใส่ผ้าใบมา
เอาสั้นเศร้าได้อันนี้เนาะผ้าใบเพื่อจะสิไปจกออก
<laughs> กูเราก็เหลียวเห็นซัว
แล้วยังว่าซุ่มย้อนอันผ้าใบมันอยู่ข้างในบ่ได้เธอ อ๋อเขาปลูกใหม่แต่เขาบ่มี
ต้นไม้ เอาผ้าอั่นเฟียงมาอ้อมไว้ เบิ่งพ่อใหญ่นั่นผูกหมาใส่แอว เฮ็ดดีหลายซัว อ้าวคือฝรั่งนี่ล่ะพ่อใหญ่นั่นก็ดาย
หมาก็มีอ้อแต่ว่าเก่งๆ
ยายบอยนกอันขาวขาวน่ะเขาเอิ้นนกอิหยังบ้านเรามันเหยียบอยู่เทิงอั่นหิมะในน้ำ
เจ้า
นกกระยางบ่แม่นบ่หลิว
กระย่างอันนี้นกกระย่าง
เออ
ยืนท่าเดียว
พู้นนกกระยาง บรรยากาศจ้ะ บ่มีหยัง บ่ได้อั่นถ่ายคลิปเฮ็ดงาน
เอามองนี่มันไม่หมองให้ขึ้นไปข้างเทิงบ่เธอ
ตรงใด
สะพานนี่มันไม่หมองให้ขึ้นไปมองเห็นข้างเทิง
มีก็ลัดขึ้นไปหม้องอันเดะ ทางร่มร่มพู้นเดะ
เอาปานใดก็มาเนาะ
เฒ่าปานใดก็มา 70 80 ก็มาเธอเอ้ย อ่ะ ไปแล้วยายบอย บ๊ายบายแหน่ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า ย่างก่อนสิบ่ทันหมู่ สูนเสียงสื่อขี้มูก ส่ำนี้ล่ะจ้า ไปแล้ว
ปลูกดอกไม้ได้เดี๋ยว